ก็มีการนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งคนพอใจและไม่พอใจฮะซึ่งจากพายุที่เกิดขึ้นรอบนี้มีคนสเปนเนี่ยเสียชีวิตไปมากกว่าสองร้อยรายนะครับแต่เหตุที่เกิดการประท้วงมีการขว้างปาโคลนเกิดขึ้นในประเทศสเปนเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองไปทั่วโลกเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็มีหลายเหตุการณ์โดยเฉพาะเรื่องราวในสหรัฐอเมริกา และสงครามของกลุ่มมหาอำนาจ เริ่มต้นนะก็สลดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อฟ้าผ่า กลางนะฮะผู้ลี้ภัยยูกันดามีคนเสียชีวิตไปสิบสี่ราย เป็นเด็กสิบสามราย เกิดฟ้าผ่า ลงค่ายผู้ลี้ภัยแห่งหนึ่งในยูกันดาปลิดชีพเด็กสิบสามคนผู้ใหญ่หนึ่งคนรวมถึงได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบคนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จากการเปิดเผยของตำรวจนะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดสหรัฐอเมริกาทำการซ้อมรบ ร่วมกับโซลนะฮะแล้วก็โตเกียวนะครับตอบโต้เปียงยางยิงขีปนาวุธข้ามทวีป เกาหลีใต้ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกา นะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาขออภัยฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำการซ้อมรบร่วมทางอากาศ เกี่ยวกับเครื่องบินทิ้งระเบิดลำหนึ่งจากการเปิดเผยของกองทัพเกาหลีใต้การเคลื่อนไหวของการตอบโต้เกาหลีเหนือที่เพิ่งทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกล หนล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา กระพือความรุนแรงหนักขึ้นเรื่อยๆฮะทรัมป์ก็เน้นย้ำคำกล่าวอ้าง กำลังโดนโกงการเลือกตั้งในรัฐสมรภูมิ โดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนรีพับลิกันนะครับได้มีการเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเน้นย้ำคำกล่าวอ้างของเขาเกี่ยวกับการโกงคะแนนโหวต ในรัฐสมรภูมิต่างๆในขณะที่เขาและคู่แข่งอย่างกัมลาแฮร์ริสจากเดโมแครต ใช้ช่วงเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายของการรณรงค์หาเสียงระดมเสียงสนับสนุน ในเป้าหมายคว้าชัยชนะในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ครั้งที่คู่นี้นะสูสีกันทุกหนหนึ่ง ครั้งที่คู่ขี้สูสีกันที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่รัสเซียก็ ชี้นะครับว่าทรัมป์ อาจจะโดนลอบสังหารหากชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี หากทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ และพยายามยุติความขัดแย้งของยูเครนอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับเขาอาจจะพบจุดจบในชะตากรรมเดียวกันกับจอห์นจอห์นเอฟเคนเนดี ความเห็นของอดีตประธานาธิบดีของรัสเซีย ขณะเดียวกัน เมดเวฟนะครับซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานฝ่ายความมั่นคงของรัสเซียเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันกับมอสโกยังคงตึงเครียดในระดับสูงอยู่ต่อไปไม่ว่าใครจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในวันอังคารนะที่จะถึงนี้ในขณะที่ รวมที่สุดนะครับ ตั้งสหรัฐอเมริกาตั้งแต่โจไบเดนลาออกทรัมป์นะเกือบโดนลอบสังหารโพล เอ็น บี ซี สุดท้ายแฮร์ริสทรัมป์มีคะแนนสูสีกัน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าโพลเลือกตั้ง เอ็น บี ซี ทั่วประเทศโค้งสุดท้ายก่อนเปิดคูหาในวันอังคาร พบรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากามาลาแฮร์ริสและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีคะแนนเท่ากันคือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออเมริกันชนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะบอกไปยังในการตัดสินใจ ที่จะบอก เหลืออเมริกันชนอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะที่ยังไม่ได้บอก เหลืออเมริกันชนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ตัดสินใจหลังโพลก่อนหน้านี้มีอเมริกันชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อทรัมป์ จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งหากแพ้ รวมสุดยอดการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาตั้งแต่สมัยไบเดนช็อกโลกขอถอนตัวทรัมป์ ฝ่ากระสุนไปจนถึงไมค์ไทสัน จะขึ้นเวทีชก แจ็คพอลนะครับหลังทำศึกเลือกตั้งทำเนียบขาวเรื่องนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ผู้นำฮังการีนะก็มีการชี้ยุโรป อาจถูกบีบให้กระทบความช่วยเหลือนะครับยูเครนหากทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานแห่ง ฮังการีนะครับได้ระบุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าชาติยุโรปจำเป็นจะต้องทบทวนการช่วยเหลือ ที่มอบให้กับยูเครนหากโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งและได้กลับมาเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาเนื่องจากยุโรปไม่อาจแบ่งรับภาระ ในสงครามครั้งนี้เพียงฝ่ายเดียวได้ ในขณะที่ งง กันทั้งบางฮะปรากฏว่านักศึกษาสาวแก้ผ้า กลางมหาวิทยาลัยของอิหร่าน นะครับคาดประท้วงระเบียบด้านการแต่งกาย นักศึกษาสาวรายหนึ่งฮะแก้ผ้าเหลือแต่ชุดชั้นในนะครับที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอิหร่านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าเป็นการประท้วงกฎแต่การแต่งกายอันเข้มงวดของประเทศแห่งนี้รอยเตอร์รายงานโดยอ้างภาพในวิดีโอฮะบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับคลิปวิดีโอที่โพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์เป็นภาพเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัย อิสลามิกนะครับ อาซัสสาขาหนึ่ง กำลังควบคุมหญิงรายหนึ่งขณะที่ทางโฆษกมหาวิทยาลัยอ้างผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าณตำรวจ ณสถานีตำรวจพวกเขาพบว่าผู้หญิงรายนี้อยู่ภายใต้แรงกดดันทางจิตใจอย่างรุนแรง แล้วก็มีอาการผิดปกติทางจิต นะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึกฮะ คิงแล้วก็ควีนของสเปนนะครับทรงถูกเหยื่อน้ำท่วม กลุ่มหัวร้อนนะฮะระดมขว้างปาด้วยก้อนโคลนนะครับโดยมีร่มคุ้มกันเพียงคันเดียวนะครับทรงไม่ตอบโต้แม้ มอมแมมทั้งตัวขณะเสด็จเยี่ยม บาเลนเซีย สมเด็จพระเจ้าเฟลิเปที่หกแห่งสเปนนะครับสมเด็จพระราชินี เลติเซียนะครับถูกประชาชนผู้โกรธแค้น เพิ่งรอดจากมหันตภัยน้ำท่วมครั้งร้ายแรงต่อต้านขว้างปาโคลนและสิ่งของเข้าใส่พระองค์ทั้งสองพระองค์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะที่ทรงเสด็จ พระราชดำเนินให้กำลังใจชาวเมือง ไปบอตาในแคว้นปกครองตนเองฮะ บาเลนเซียอันเป็นพื้นที่ศูนย์กลางแห่งหายนะที่มีเหยื่อวิกฤตภัยพิบัติ ธรรมชาตินะครับถูกฆ่าชีวิตไปแล้วกว่า สองร้อยสิบเจ็ด ราย เอ เอฟ พี รายงานฮะพระภูษาของคิงส์ เฟลิเปที่หกเลอะเทอะไปด้วยโคลนตมไปทั่วนะฮะส่วนควีน นะฮะก็ได้รับผลกระทบเพียงเศษ กระเซ็นของโคลน บนพระพักตร์เท่านั้นกระนั้นก็ตามทั้งสองพระองค์อย่างนิ่งเฉยโดยทรงพยายามพูดคุยอธิบายข้อมูลต่อผู้ประท้วงบางรายที่มีโอกาสสนทนาได้เพื่อจะบรรเทาความโกรธเกรี้ยวเจ็บแค้นนะฮะทางการไร้ประสิทธิภาพในการป้องกันแก้ไขวิกฤต น้ำท่วมนะฮะดุเดือดในช่วง ห้าถึงหก วันที่ผ่านมานะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศสเปน อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับคงเป็นประเด็นใหญ่แน่นอนฮะทรัมป์ประกาศบอกว่ามีการโกงเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะก็มีการแฉข้อมูลนะบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับมีการระบุว่าเกิดการโกงขณะที่มีการลงคะแนนเลือกหน้า ขณะที่มีการลงคะแนน ล่วงหน้า นะครับในขณะเดียวกันนะ ผู้อพยพ ก็มีการแชร์ข้อความนะครับบอกว่าเขาสามารถที่จะไปลงเลือกตั้งได้ในหลายพื้นที่นะครับโดยไม่สามารถถูกระบุตัว นะครับและเขายืนยันจะเลือกแฮร์ริสเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ผลโพลนะครับก็พบว่า นะครับคะแนนนิยมของทรัมป์และแฮร์ริสนั้นสูสีกัน ส่วนรัสเซียนะฮะก็มีการประเมินว่าถ้าทรัมป์ ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ก็จะถูกลอบสังหาร นะครับถึงแม้ว่าโพลของ เอ็น บี ซี สำนักข่าวต่างประเทศ มีการประเมินรูปรูปแบบนั้น นะครับในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็มหาเศรษฐีทั้งหลายเริ่มเดินทางออกนอกพื้นที่แล้วนะครับเพราะเกรงว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดชนะ ไม่ว่าจะเป็นรีพับลิกันหรือเดโมแครตทรัมป์หรือแฮร์ริสชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริการอบนี้ ความสงบจะไม่เกิดขึ้นนะครับ แม้แต่สภาคองเกรสเองก็ประเมินในทิศทางเดียวกันว่ายากที่จะเกิดความสงบในสหรัฐอเมริกาเพราะแต่ละฝ่ายจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งอย่างแน่นอน เหตุการณ์ที่น่าแปลกใจนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศสเปน หลังจากที่เกิดพายุ พัดถล่ม นะในประเทศสเปน นะครับซึ่งปรากฏว่า พระมหากษัตริย์และพระราชินีของสเปนเนี่ยเสด็จดำเนินลงไปในพื้นที่ ปรากฏว่าเจอกลุ่มคน นะที่อยู่ในพื้นที่ ก็แสดงความไม่พอใจเอาโคลนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสาดเข้าใส่ นะครับซึ่งทั้งสองพระองค์ก็นิ่ง แล้วก็ทรงอดทนอดกลั้น นะครับไม่มีบรรยากาศในการโกรธเคืองใดๆแต่ก็จะพยายามอธิบายให้กับ ชาวบ้าน ที่รอรับเสด็จแล้วก็อธิบายเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้น ผู้ประท้วงก็มีคนอยู่เพียงกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับเดลิเมก็มีการนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งคนพอใจและไม่พอใจฮะซึ่งจากพายุที่เกิดขึ้นรอบนี้มีคนสเปนเนี่ยเสียชีวิตไปมากกว่าสองร้อยราย นะครับแต่เหตุที่เกิดการประท้วงมีการขว้างปาโคลนเกิดขึ้นในประเทศสเปน เป็นประเด็นที่ถูกจับตามองไปทั่วโลกเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน